สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านที่กำลัง มองหารถนะครับ วันนี้เพิ่งลงเลยเมื่อกี้นะครับ สดๆร้อนๆอ่ะก่อนอื่นขอบคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะทยอยจัดส่งให้ กำลังลำเลียงขึ้นนะครับ สี่เจ็ด เอส พี มาแล้วนะครับ สวยๆ ลงจอดแล้ว แต่ยังไม่ได้ เช็ดถูเลยนะครับ ยังมอมอยู่ เดี๋ยวผมนำเสนอนะครับ ได้มาแล้ว คัดอยู่เป็นเดือนนะครับ ห้าสิบแรงนี่เตรียมออกเดินทางนะครับ สามสองเตรียมออกเดินทางนะครับ สามสี่เตรียมออกเดินทางนะครับ รอได้เลย สี่เจ็ดสวยๆเลยนะครับ รถบ้านอีสานนี่แหละ อ่ะ มาดูคันนี้กัน แต่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรถที่สดนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมคัดเลือกสรรหามาได้นะครับ สดในที่นี้คือชั่วโมงร้อยชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อยชั่วโมงแท้ร้อยกว่านะครับ ให้ดูทั่วๆไปกันก่อน รถคันนี้เป็นรถเก่าเก็บนะครับ รถปีหกสอง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ซื้อมาไม่ได้ใช้ ดูใบมีดนะครับ ใช้ใช้อยู่นะครับ แต่ใช้งานน้อยน้อยมาก เทียบรถใหม่ได้เลยนะครับ ร้อยชั่วโมงเนี่ย ยางยังไม่ออกเลยนะครับ ยางหุ้มหลังคาเนี่ยยังติดอยู่เลย ผมเพิ่งมาดึงออก <coughs> หนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมง รถ รถ ไม่เคยลงนานะครับ คันนี้ไม่ใช้อยู่ ใช้อยู่ <coughs> หน้าบ้านหลังบ้าน นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่รู้บริหารจัดการผิดพลาดยังไงนะครับ ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้แล้วก็ แล้วก็ ผมก็ไปไถ่ถอนมานะครับ อ่ะ ดูท้ายกัน เดิมๆทุกจุดนะครับ ร้อยชั่วโมงนี่ไม่ต้องพูดอะไรกันมากมาย คันนี้มาไม่มีผานด้วยนะครับ ไม่มีผานหลัง ยังแทบจะยังไม่เคยได้ใส่นะครับ นี่ดูจากรอย เดี๋ยวผมจะหาเอาผานหลังใหม่ใส่ให้หนึ่งพวงนะครับ ผานใหม่ๆเลย มันจะได้ มันจะได้สมกันนะครับ จะเอาผานมือสองใส่ไม่สมกันแน่นอน จัดของใหม่ไปเลย รถร้อย รถร้อยชั่วโมงเอาของเก่าใส่ไม่ได้ ของใหม่ก็ สามหมื่นไปปลายๆนะครับ แพง แต่ว่าไม่เป็นไร เอาสวยไว้ก่อน ร้อย ร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จะสาธยายยังไงละ ดูเอา ใครที่ชอบรถ มือสองสภาพใหม่ก็ ราคาประหยัดไปได้หลายแสนนะครับ ก็ทักทายกันมา อันนี้ซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้นะครับ ไปจอดไว้ ไถหน้าบ้านหลังบ้านอยู่นิดๆหน่อยๆ ไม่เคยได้ลงไร่ลงนาเลยซ้ำไป <coughs> ลักษณะเป็นบ้านสวนนะครับ เท่าที่เห็น ไปซื้อถึงบ้านเขาเลย บ้านสวน คันนี้ <coughs> คันนี้อยู่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ยกผันใหม่ให้พวงหนึ่ง ท่านใดอยากได้รถใหม่ เทียบรถใหม่ป้ายแดงไปใช้ก็มาคุยกัน ปีหกสองนะครับ หนึ่งร้อยชั่วโมงแท้ ขอย้ำนะครับ แท้ สวยกิ๊บนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยว ผมก็ ว่าจะเช็ดเช็ดสักห้านาทีอยู่ แต่ว่าตอนนี้รีวิวให้ดูก่อน เดี๋ยวมันใสๆมันจะร้อน ท่อร่วมไม่เสียนี่สียังสียังไม่ออกเลยครับ ปกติเนี่ย ถ้ารอบเครื่องรอบเครื่องจัดๆเนี่ยท่อร่วมไม่เสียเนี่ย สีจะไปก่อนเขานะครับ จุดสังเกตง่ายๆเลยรถ อันนี้รถกตีไปเป็นรถใหม่อะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจ แถมผันใหม่ให้พวงหนึ่งนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สี่สาม อำเภอสูงเนินนะครับ สูงเนินโคราชนะครับ มาดูได้เลย นึกถึงรถป้ายแดงได้เลยนะครับ ประหยัดไปเยอะ
น้ำยาล้างจานกลิ่นเลมอนไบท์
สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ รถใช้งานร้อยชั่วโมง
ผสมน้ำก็พร้อมใช้งาน
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สี่สาม อำเภอสูงเนินนะครับ โคราช รถไถสวยสูงเนิน โทรมาพูดมาคุยกัน
สองพันมิลลิลิตรขนาดหนึ่งกิโล
ผานใหม่เอี่ยมเลย เดี๋ยวจับใส่ให้หนึ่งพวงนะครับ ของใหม่ๆ ของใหม่เฉียดสี่หมื่นนะครับ ซื้อไปคุ้มๆกันไปเลย อาจจะได้สมกับตัวรถนะครับ อ่าวันนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัด สี่เจ็ด เอส พี ให้นะครับ สี่เจ็ด เอส พี เอฟ ซี ท่านใดหาอยู่ เตรียมเลยนะครับ เอาทีละคัน ผมไม่รีวิวหลายคันนะครับ มันดูไม่ไม่ทั่ว ค่อยๆส่องดูทีละคันดีกว่า ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สี่สาม นะครับ อำเภอสูงเนิน ขอบพระคุณมากครับ เอฟ ซี ที่ให้ ความอุปการะทุกท่าน ขอบพระคุณจากใจนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง กันทั้งครอบครัวนะครับ เอาไปใช้ก็ยิ่งแต่ร่ำแต่รวยขึ้นไปนะครับ รถไถรถทำมาหากินนะครับ จะซื้อไม่ต้องคิดมาก ไม่มีที่จะไปเฉี่ยวชนคว่ำนะครับ อุบัติเหตุนี่ น้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์น้อย ไม่เหมือนรถเก๋งรถปิกอัพ ซื้อรถไถไปใช้นี่ ทำเงินอย่างเดียว ทุ่นแรงทำเงินนะครับ สุดท้ายนี่ทุกท่านปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณมากจากใจรถไถสวยสูงเนิน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม